กินข้าวดีวะ เออ แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำ แล้วพอจ็อกกิ้งมาแม่งก็ ตัวเหม็นอีก สุขอนามัยก็จะลดอีกว่างั้นเถอะนะ เร็วๆครับ น้อยเกินไปว่างั้นเถอะ รักแรก สุดยอด จะยากนิดหนึ่งนะ รักแรกเนี่ยนะสำหรับซิมคนนี้ที่อ้วนท้วม สมบูรณ์ มีอะไรกินเยอะแยะ อย่างผมในตอนนี้ครับ ขนมเต็มเลย ผมจำไม่ได้ว่าบ้านไหนมันน่ารักวะ ผมเคยเล่นอยู่แล้วครั้งหนึ่ง ได้จรีบเขานะ รู้สึกจะเป็นบ้านหลังนี้ครับ
Zay
เฮ้ย นั่นไง
Gaga.
เฮ้ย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  ตื่นขึ้นมาก็มาเที่ยวบ้านแม่งเลย เป็นทนายความนะครับ จำได้ รวยอยู่ครับ รวยอยู่ แต่เราค่อนข้างอ้วนอ่ะ เขาอ้วนอ่ะ ทำไงให้ผอมดี ตื่น ตื่นครับ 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 ยังอ้วนอยู่ไหมเนี่ย อ้วนอยู่ อ้วนมากด้วย ไม่ใช่ไปถึงแม่งไม่อยู่บ้านนะเว้ย เมลธรรมดาพอ ดูไม่ทัน นะ นะ เฮ้ย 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 ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้ว มานี่ มานี่ มาคุย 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 อ้าอย่าเพิ่งไป เที่ยวบ้านแม่ง
Carillo! Cuba!
ปวดท้องเหรอ
Schlick! Does
อินไซด์ให้เข้าไปได้งั้นหรือ โอเค เข้าไปสิ เข้าไปสิ
Joga.
Vat.
โห มาถึงก็ต้อง friendly ก่อน ไม่เอาอะ วันนี้ดีกว่า พิเศษเป็นคนเจ้าชู้
Kubi Jebs. Oh. Gazaba.
Largitazo.
จีบ
Miba Aza?
Lidizo.
Dwee. Ashu.
Large.
<laughs> Oh. Wibda Galona.
ชมรูปลักษณ์กันเลย
Fam. Squazi.
Snurtsa.
ถามทางคู่ครองไม่ต้องถามหรอกครับไม่มี
Kanji Haladobo?
Mm-hmm.
Abu Bambunai Zanda Yala Jablan.
Worbla.
Uh-huh.
Ovenuvav.
Ibuka. Oh. Mm. <laughs>
Flirtasia. Mm.
มีคนไม่รู้จักกันมานี่แล้วเหรอเนี่ย
Mm.
Gazaks.
Marja Samdiakta.
Mm.
Mm. Ooh.
คิสงั้นเหรอได้เลย
Oh. Hiaka, uh, Isando?
Mm-hmm.
เอาเรื่องตลกมั้ง
Mm.
เจ้าชู้
Ah, girl. Mm.
โอ้ยกระตุก
Raui Fernock?
กระตุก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 
Mm. I don't.
Bija Vola
Oh.
เป็นคนยังไง
Norbalgarsh? Uh...
<laughs>
ดีวะ
You're gus.
กอดเลยหรือถามจริง
Uh-huh. Hmm.
Sarjavi Quintias. Plus.
Vibigor,
Yeah.
Lurtsi Binabazine, Clerge. Zuna, Kashru, Luda.
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแบบ
<laughs>
ๆเฮ้ย
<laughs>
จูบครั้งแรก เอาเลย
Klub, Johaba.
เอาเลยเอาเลย
Mergachazo.
Zorba.
เอาเลย เฮ้ย
Oh, Umak.
ไม่น่าเชื่อ
<laughs>
อ้วนๆอย่างนี้ไม่อยากจะเชื่อ
Mm-hmm.
Mm.
Can I stay over อะไรวะอยู่ต่อได้ไหม
Sevavar. Boninaka.
Kuvabi.
ประมาณนี้
<laughs>
จูแบบอายๆ
Hawifi.
Mm.
Hmm.
Mm.
<laughs>
Ew.
Oh. <laughs>
Mm. Mm.
คิดดิ
Ah.
Mm.
Mm.
โอ้ยตุกอีกแล้ว
Mm.
อย่างเม่บ้า ไม่อยากเชื่อเลย ว่าจะมีได้นะนะจ๊ะอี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 หิวข้าว
Hmm.
Oh.
แล้วเหรอ ช่างมึง ไม่รู้ กูไม่สน จะจูบ
Lina Dakoni?
Mamudikava.
Ashlo. <laughs>
Mm.
Hmm.
Mm.
Hmm.
ไหน ต้องลองมารีแลกซ์ดู ให้มันได้กินข้าวไปนะครับ เอ้ยไม่รีแลกซ์ไม่รีแลกซ์ มากินข้าวมั่ง Have breakfast waffle แล้วก็ โอ้โห บ้านสีฉูดฉาดเหลือเกิน